สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็ออกมาเดินรอบสองนะคะ เพราะว่าอากาศดีมาก พอดีอนุ้ยลืมนะคะ วันที่ 13 วันที่ 14 เนาะ ก็เป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวง แล้วก็มีเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นสุริยุป เอ้ย ไม่ใช่ จันทรุปราคานะคะ แล้วก็เป็นจันทรุปราคาพระจันทร์สีเลือดเนาะ ซึ่งเป็นพลังงานที่แรงมากนะคะ การเปลี่ยนแปลงนะคะกำลังเกิดขึ้นทุกอย่างที่อยู่ในโหราศาสตร์เนี่ย ส่งพลังงานมายังโลก ยังโลกของเรามนุษย์ แล้วก็ทุกอย่างบนโลกนี้กำลังเปลี่ยนแปลงนะคะ อานุ้ยก็เลยอยากชวนทุกคนนะคะทำสมาธิ แล้วก็อานุ้ยวางแผนที่จะอดอาหารนะคะ ก็ทุกคนทำเท่าที่ทำได้นะคะ อย่า กดดันตัวเองนะคะ เพราะว่าอานุ้ยเนี่ยกินอาหาร วันละสองมื้อมาปีหนึ่งแล้วนะคะ คือส่วนใหญ่จะกินสองมื้อนะคะ ถ้าเกิด ถ้าเรา กินสามมื้อก็น้อยมาก แต่ว่าตอนนี้ คิดว่าเราจะ กินวันละมื้อ สักอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ย คือแบบอาทิตย์ละวันนะคะ ไม่ใช่ <laughs> กินอาทิตย์ คือแบบว่าเราจะต้องดูสุขภาพดูแลสุขภาพเราก่อนว่าเรามีอาหารเพียงพอเราแข็งแรงพอนะคะ เราค่อยทำ ที่อนุ้ยแนะนำก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ย แบบ ฝึกไม่กินน้ำตาล ฝึกไม่กินข้าว เพราะว่าแป้งกับน้ำตาลเนี่ยทำให้เรา ร่างกายหนัก หนักก็คือแบบมี เหมือนความหนาแน่นน่ะ ความหนาแน่นต่ำอ่ะ คือแรงสั่นสะเทือนต่ำนะคะ เพราะว่าทำให้ ในเซลล์มีน้ำเยอะ แล้วเซลล์ก็บวม แล้วเราก็รู้สึกไม่สบาย ปวดเมื่อย เขาเรียกว่าเซลล์อักเสบนะคะ เพราะว่าไอ้นุ้ยเนี่ยก็หยุดกิน แป้งมาปีหนึ่ง คือกินน้อยมาก คือแบบ เมื่อก่อนเนี่ยกินข้าวเป็นกำมังใช่ไหมคะเป็นวันๆ แต่ตอนเนี้ย เราไม่กินข้าวเลย อาจจะมีผลไม้บ้างอะไรเงี้ยนิดหน่อย คือแบบว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ได้กิน น้ำตาล ถึง100 กรัม ต่อวัน แสดงว่าเรา มีเซลล์ที่ไม่บวม ก็คือร่างกายเอาไปใช้หมดไงคะ แต่ว่าจริงๆแล้วร่างกายเราเนี่ยชอบใช้ไขมันมากกว่านะคะ เขาถึงไม่อยากให้เรากินไขมันไงคะบอกว่าไขมันมีคอเลสเตอรอลแต่จริงๆแล้วร่างกายเราเนี่ยสร้างคอเลสเตอรอลโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว ทุกอย่างในร่างกายเนี่ยสร้างขึ้นมาเพราะว่ามันจำเป็น แต่ถ้าเราไม่กินเลย ร่างกายก็จะขาดแล้วก็ไม่สมดุลเนาะโอเค อันนี้อนุ้ยก็ ไม่อยากจะบอกละเอียดนะคะ คือแบบว่าอนุ้ยอยากจะมาชวนให้ ทำสมาธิ แต่ว่าถ้าเกิดจะศึกษาจริง ๆ นะคะ คนหมอชาวแสงนะคะ คนไทยก็ตอนนี้อนุ้ยเริ่มเห็นหลายคนนะคะ แนะนำเกี่ยวกับเรื่องการกินอยู่ที่ ดีที่สุดนะคะ ไม่ใช่ว่ากินคลีนนะคะ กินคลีนเนี่ยเป็นก้ำกึ่ง มันเป็นคำ คล้ายๆว่าหลอกลวงเหมือนกับ คำว่าพอเพียงอะ่ะ คือทำให้เรามีความรู้สึกดีแค่นั้นเอง แต่จริงๆแล้วไม่มีหลักการอะไรเลย กินคลีน กินอะไรก็ได้คลีน แต่ว่าจริง ๆ แล้วเราต้อง กิน เนื้อสัตว์นะคะ มีวิตามิน มีวิตามิน B อนุ้ยก็เคยโพสต์ใน Facebook นะคะ ว่ามันถ้าเราไม่กิน เนื้อสัตว์ไขมันเนี่ย เราจะขาดอาหาร เราจะขาดอาหารนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิง คือจริงๆแล้วนุ้ยอยากจะไปชวนให้ทุกคนเนี่ย อดอาหาร เพราะว่าในอนาคต เราไม่จำเป็นจะต้องกิน3 วัน เอ้ยมื้อละสามเอ้ยวันละสามมื้อโอ้ยโทษทีค่ะ วันละสามมื้อนะคะ คือแบบไม่ต้องกดดันนะคะ เรา นี่เพียงแค่เริ่มต้น เราจะต้องฝึก วันละมื้อ วันละสองมื้อไปก่อน แต่เสาร์อาทิตย์เนี่ยนุ้ยจะ ฝึก ไม่กิน วันหนึ่งคือแบบว่า วันเสาร์เนี่ยตื่นเช้ามาเราก็จะไม่กิน เราจะกินตอนเย็นเนาะก็คือแบบ วันศุกร์เนี่ยก็กินอาหารเย็นเสร็จแล้วตื่นเช้ามาเราก็จะไม่กินคือจะข้ามไปกินตอน วันเสาร์มาก็จะข้ามไปกินตอนเย็นเลย คืออันนี้นะคะ คือแบบจะทำวันเดียว ต่ออาทิตย์ ก็ทำ คือเราจะต้อง ดูสภาพตัวเราด้วยนะคะ สามีเนี่ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะเขาทำ เขาไม่ได้กิน คืออาหารมื้อสุดท้ายคือวันศุกร์ตอนเย็นแล้วก็เขามากิน ตอนวันจันทร์ มากินอีกทีนะคะ วันจันทร์ตอน เดี๋ยวนะตอนเที่ยงนะคะ ตอนเที่ยง การที่เราอดอาหารนะคะ ร่างกายเราได้ซ่อมแซม ร่างกายจะไม่ได้ใช้พลังงานไปย่อยอาหารทั้งวี่ทั้งวัน เพราะว่าการย่อยอาหารทั้งวี่ทั้งวันเนี่ยมันเหมือนโรงงานที่ทำงานไม่หยุดเลยนะคะ เราก็เลยเขาคุณหมอนะคะ คุณหมอไทยก็มีหลายคนแล้วที่ออกมาแนะนำนะคะว่า การที่เราไม่กิน อาหารเป็นบางครั้งบางคราว มันเหมือนกับคนสมัยดึกดำบรรพ์ที่เขาต้องไป hunting นะคะ ไปล่าสัตว์แล้ว อาจจะไม่มีสัตว์ให้ล่าวันนั้น เขาอาจจะอดไปสัก2-3วันอะไรเงี้ย พอได้อาหารมา พอได้สัตว์มาเขาก็จะกินกินแบบเยอะมาก อันนี้แหละค่ะ เราจะเลียนแบบ คนในสมัยดึกดำบรรพ์เนาะ แล้วร่างกายเรานะคะ เขารู้มาว่าถ้าเราไม่ได้กิน ร่างกายเซลล์ คือ ทหารอะไรต่างๆ ที่ไปทำความสะอาดนะคะ เม็ดเลือดขาวอะไรเงี้ยเขาก็จะไปเก็บเกี่ยว เซลล์ที่ตายแล้วขยะ นู่น คือ ไปทำความสะอาดนะคะ มีเวลาไปทำความสะอาดแทนที่จะเอาพลังงานมา ย่อยอาหาร เพราะว่าการกินอาหารทั้งวี่ทั้งวันเนี่ยร่างกายทำงานหนักมาก ก็เลยไม่มีเวลาไป ทำความสะอาดนะคะทำความสะอาดเซลล์อะไรต่างๆที่เสียหายไปแล้ว หรือไม่ก็ ไขมันที่สะสมไว้นานแล้วอะไรเงี้ยเนาะ หรือไม่ก็ หนัง เหี่ยวๆอะไรเงี้ย <laughs> เขาจะไปเอาตรงนั้นมาใช้ให้เป็นพลังงานนะคะ เพราะว่าเขารู้ว่าร่างกายเนี่ยไม่มีอาหารแล้วอะไม่มีอาหาร ไม่มีอาหารมาเลยได้เวลาอาหารแล้วทำไมไม่เห็นมีอาหาร ถ้าไม่มีเนี่ยร่างกายเซลล์ที่ ทำการเผาผลาญอาหารเนี่ยก็จะไปหาเซลล์ที่ตายแล้วนะคะมาใช้เป็นพลังงาน แล้วร่างกายก็จะ พอไอเซลล์นั้นถูกใช้นะคะ ก็คือตรงปลายเซลล์เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่า growth hormone นะคะคือฮอร์โมนที่ทำให้ ร่างกายผิวหนังเจริญเติบโตอะไรเงี้ยมีสร้างผิวใหม่อะไรเงี้ยนะ สร้างเล็บใหม่ มันจะ สร้าง growth hormone มาดีขึ้นด้วยแบบ แล้วก็ทำให้ร่างกายเรารู้สึกสดชื่นนะคะ อันนี้ก็คืออันนี้ตามที่คุณหมอบอกนะคะ คือหมอหลายคนมากที่ให้ความรู้เรื่องนี้ แม้แต่หมอไทยนะคะ ที่อนุ้ยดูอะค่ะส่งไปในไลน์โพสต์ใน Facebook ด้วยนะคะอนุ้ยก็จำไม่ได้แล้วแหละ คุณหมอมาให้สัมภาษณ์นะคะ เป็นชั่วโมงชั่วโมงกว่าๆอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าการที่ ร่างกายเราเอาเซลล์เก่าๆไปใช้เนี่ยเขาเรียกว่า autophagy นะคะ autophagy คือมันเป็นคำศัพท์ที่อนุ้ยชอบมาก ก็เลยจะลองทำดูนะคะ คือเราล้าง ดีท็อกร่างกายนั่นเองนะคะ การอดอาหารก็คือการดีท็อกร่างกายนั่นเอง แล้วก็เราได้เซลล์ใหม่ เราเปลี่ยนร่างกายใหม่ อยู่ในช่วงของพลังงานใหม่นะคะ ก็คืออนุ้ยก็เลยอยากมาชวนนะคะ ทุกคน ทำเท่าที่เราทำได้นะคะ อย่ากดดันนะคะ คือวันไหนที่เราเริ่มทำนั่นแหละ วันนั้นแหละที่เรา เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ โอเคค่ะ ทุกอย่างกำลังเปลี่ยนแปลง ไม่ต้องกลัวนะคะ ทุกอย่างจะออกมาดี เราอธิษฐานนะคะ ให้ พระเจ้าพระผู้สร้าง ช่วย ดูแลเราแล้วก็นำทางเรานะคะ ไม่ใช่ มาบอกว่าเมื่อไรมันจะจบ เมื่อไรมันจะจบ ถ้าบ่นนะคะ อันนี้ก็คือความกังวล ความกังวล ความท้อแท้ ความ ตื่นกลัว มันเป็นพลังงานลบเนาะ ก็ พยายาม มีพลังใจไว้นะคะ มันใกล้จบจริงๆอนุ้ยเห็นแบบ คือเห็นภาพแล้วว่าเราจะต้องทุกอย่างจะต้องออกมาดีมากทรัมป์ก็บอกแล้วว่าทุกอย่างจะดีมาก ทุกอย่างจะดีมากนะคะ ขอให้เรา อดทน เพราะว่ามันใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วนะคะโอเคค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะSunset Valley นะคะ ที่อนุ้ยอยู่สวยมากค่ะสวัสดีค่ะ